วิธีการเชื่อมต่อเครื่องช่วยฟัง Signia รุ่น CIC เริ่มต้นโดยการเปิดการทำงานของเครื่องช่วยฟัง หากคุณใช้งาน Silk X ให้ปิดถาดแบตเตอรี่เพื่อเปิดเครื่อง หรือถ้าหากคุณใช้ Silk IX ให้ใส่กลับเข้าไปในแท่นชาร์จ และนำออกมาเพื่อเปิดเครื่อง เลือกหัวข้อคู่มือเพื่อเชื่อมต่อ เมื่อถึงหน้าที่แสดงข้อความเครื่องช่วยฟังของคุณเป็นรุ่นรันหรือไม่ ให้กดไม่ใช่ และเตรียมการเชื่อมต่อกดเชื่อมต่อทันที เพิ่มระดับเสียงของโทรศัพท์ให้อยู่ในระดับกลางๆ หากได้ยินเสียงแจ้งเตือนให้กดใช่ เพื่อดำเนินการต่อ เมื่อถึงหน้าข้อความว่าเครื่องช่วยฟังของคุณมีระบบรับเสียงจากทิศทางเดียวไหม ให้กดใช่ คุณรู้จำนวนโปรแกรมการฟังหรือไม่ ฉันไม่ทราบ เป็นโปรแกรมกลบเสียงรบกวนหรือไม่ ไม่ใช่ การเชื่อมต่อสำเร็จ โดยที่การติดตั้ง Telecare ทางผู้เชี่ยวชาญจะเป็นคนติดตั้งให้กับคุณ Signia Silk ต้องใช้งานคู่กับแอปพลิเคชัน ซึ่งคุณสามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ถึง 15 ระดับ และการปรับแต่งความสมดุลของเสียง อีกทั้งยังมีโหมดการได้ยินทิศทางเดียว ที่ทำให้คุณสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้ยินเสียงพูดมาจากทิศทางใด หรือสามารถกดตรงตัว A เพื่อให้ตัวเครื่องรับเสียงจากทิศทางได้อย่างอัตโนมัติ วิธีการเช็คแบตเตอรี่เครื่องช่วยฟัง ให้กดมุมขวาด้านบน เสียงแจ้งเตือนจะมีด้วยกัน 3 ระดับ โดยเสียงเตือน 1 ครั้งเท่ากับแบตเตอรี่ต่ำ เสียงเตือน 2 ครั้งเท่ากับแบตเตอรี่อยู่ในระดับปานกลาง และเสียงเตือน 3 ครั้งเท่ากับแบตเตอรี่เต็ม อีกทั้งคุณยังสามารถเช็คเวอร์ชันล่าสุดของแอปพลิเคชัน ผ่านการตั้งค่าในตัวแอป และสามารถอ่านข้อกำหนดต่างๆได้ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนการใช้ Telecare หรือการปรับแต่งระยะไกล ให้คุณกดเข้าไปแถบด้านซ้ายบนและค้นหาคำว่าผู้เชี่ยวชาญ หลังจากนั้นทักข้อความว่าต้องการปรับแต่งระยะไกล และรอผู้เชี่ยวชาญสักครู่ เมื่อมีแจ้งเตือนในการเริ่มปรับแต่งระยะไกลจากผู้เชี่ยวชาญให้กดใช่และตกลง หากคุณได้ยินเสียงสัญญาณจากตัวเครื่อง ให้กดคำว่าใช่เพื่อเริ่มการปรับแต่งการตั้งค่า ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ 02-115-0568 หรือทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของ Digibionic